สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube แล้วก็ทางเฟซนะครับ ที่ติดตามกันอยู่ที่สั่งเพนียดที่ เอ่อชอบนะครับ การต่อนกต่างๆนะครับ เอาหน้าต่างๆ วันนี้ขออนุญาตที่จะอัปเดตแล้วก็ส่งงานเกี่ยวกับเพนียดที่เป็น กรงต่อนะครับ เป็นกรงต่อ นกกวักนะครับ นกกวักหรือว่านกไก่นานะครับ นกกวักนกอีลุ้มนะครับ นกคุ้ม นกกระทาได้สารพัดอย่างนะครับ ตัวนี้มีประตูเปิดด้านข้าง มีล็อกอะไรเรียบร้อยอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นกระจกรุ่นใหม่นะครับ ที่มีเซฟป้องกันการแตกด้วยการกระแทกไว้ด้วยนะครับ อัปเดตให้หน่อยเพราะว่าหลายๆ คนสั่งมาแล้วมันยังไม่ไป งานยังค้างกันเยอะนะครับ หรือว่าส่งหรือเปล่า สั่งทำไมรอนานนะครับ จริงๆก็นานครับหลายวันหลายวันเลยนะครับ บางท่านนี่โอ้ต้องยอมรับต้องขออภัยจริง ๆ ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับได้ได้ได้งานได้ของแน่นอนนะครับ นะครับที่เตรียมไว้อยู่ก็ชุดนี้ก็ล็อตใหญ่นะครับ ยังมีอีกสองสามใบนะครับ ที่ทำอยู่ข้างนอก อันนี้คือที่พร้อมตัวนี้ก็รอที่จะแพ็คนะครับ ก็เลยทำคลิปให้พี่น้องได้ดูก่อนนะครับ มีไปที่ไหนมั่งนะครับ มีไปที่สุพรรณนะครับ มีไปที่สุพรรณมีกำแพงเพชรนะครับ มี พิจิตรนะครับ ใบนี้ไปไหนไปสุพรรณเหมือนกันนะครับ ที่เดิมบางนางบวชอันนี้ ที่ อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ไปห้วยยอดตังนะครับ อันนี้เป็นเพนียดอ่าต่อกินปลีนะครับ งานยังเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่สนใจไงก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ บางทีไม่ได้ลงหรอกนะครับ เพราะว่ารีบก็แพ็คทีละอันส่ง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 วันต่อวันนะครับ แต่ว่าก็ยังติดค้างพี่น้องกันเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวนี้มันได้ล็อตใหญ่ก็เลยเอาให้พี่น้องได้ดูกันว่าไปไหนมาไหนมั่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยบางทีล่าช้า แต่ว่ารับรองครับว่า ได้ของกันแน่นอนทุกท่านนะครับ โอเคครับ สนใจยังไงทักเข้ามานะครับ สวัสดีครับ